อ๋อ โอเคครับ สวัสดีครับผมชื่อดอลลี่ครับ นี่ไม่ถึงอ่ะ เอาพี่
น้องสกายจิ้มแก้มแล้วก็ทำท่าหูแมวหน่อยได้ไหม จิ้มแก้มแล้วก็ทำท่าหูแมวหน่อยได้ไหม สกายอะไรกลมๆมีรูตรงกลางคะ อะไรกลมๆมีรูตรงกลาง
ครับ อะไรนะครับ
อะไรกลมๆมีรูตรงกลาง ไม่คิดว่าเป็นห่วงบ้างเหรอ
ใครถามไหมครับ
ใจเย็นๆฮะพี่ๆใจเย็นๆนะครับ ผมยังไม่ไปไหนฮะผมอยู่
ผมไปยืนอยู่นะครับพูดทีละคนนะครับผม
แล้ว
ครับ ซาซ่าซาซ่าคืออะไรครับ
ทำอะไรดีล่ะ
อ๋อ มอน
ครับ
เขามีคอนเทนต์ให้เล่นคอนเทนต์เนี่ย
ว่า
อะไรนะ
อ๋ออันนี้เหรอ
ผมจำบทไม่ได้ทุกคน ชาชาชา อ๋อไอจังหวะนี้นะชาชาชา ชาชาชา แล้วมันก็ต้องทำอย่างนี้
อ่ะ อ่ะ
มอน dialogue เดียวเลยคือ พูดได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ เอาใหม่เอามามามา
เอาไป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 
อ่ะอ่ะอ่ะ
ผมจำบทไม่ได้ว่าคือบทอะไรนะครับ
อ่ะ
อะไรนะครับ
ชอบมากชอบมากเลยค่ะจังหวะนี้
อ๋อโอเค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 
ชัดชัดชัดอย่างนี้
มันต้องจริตอย่างนี้มอนทำไม่ถูกนะ
อ่ะไหนทำให้ดู
ชอบมากเลยค่ะจังหวะเนี้ย ชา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 
ไอ้เม่ง ได้ฮะ
โปรเกรสการละครนะครับวันนี้
เขาบอกว่าอย่างนี้ได้ป่ะ มันจะได้แบบแมวเฉียงไหมอ่ะ
มุมนี้ก่อนแล้วมุมนี้ก่อนอันนี้จะได้เห็นด้วยจะได้เห็นด้วย
โหย งานยากแล้วอันนี้
ชอบมากเลยค่ะจังหวะเนี้ย ชะชะชะ ชะชะชะ
ไอ้โลน
มุมนี้บ้างมุมนี้บ้างมุมนี้ เราเล่นกันหลายรอบอยู่เนาะ
ผมไม่เข้าใจอ่ะทำไมวันนี้ทรงผมโปเกตมันเหมือนแมวอ่ะทุกคนสังเกตไหมอ่ะ
โอ้โหเหมือนแมวคือตอน
เหมือนไม่มันเหมือนจริง
แป๊บนึงคือตอนทำผมทำผมเสร็จใช่ป่ะคือผมแบบแม่งแบบวูเวอร์ลีนเว้ยฮิวแจ็คแมนมาแล้วในหัวแบบโคตรเท่เลย แต่แม่ม่อนบอกเป็นแมว
ๆไม่อ่ะทุกคนลองดูดีๆผมอยากให้ทุกคนดูมากเลย เห็นไหมอ่ะมันแบบตรงนี้มันขึ้นอ่ะ
ผมว่าเหมือนวูเวอรีนนะทุกคน เหมือนวูเวอรีนไหมผมแบบมีกรงเล็บ3กรงเล็บออกมาไหม
ไม่เหมือนแมว
ไม่เหมือน ผมเหมือนวูเวอรีน
เหมือนแมวไหมครับ เถียงดิ
เหมือนวูเวอรีนไหมครับ
เถียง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 
เหมือนลูกชิ้นเหมือนลูกชิ้น
อันนี้เป็นลูกชิ้นมีขนแล้ว
จริงๆผม แป๊บนึงนะครับเหมือนข้างบนจะมีอะไรถามผม
ครับ
มีอะไรจะถามไหมครับ
ข้างบนเป็นไงครับ อ๋อน่ารักมากเขาบอกอากาศดีไหม โอ้ย
ไม่เอาไม่พูดเลยไม่พูด ครับ
พี่ร้อนไหมครับตรงนี้
เฮ้ยแป๊บนึง
ร้อนไหมครับร้อน
แป๊บนึงผมเดี๋ยวผมรอผมถามก่อน
อยากพัดให้อ่ะ
ทุกคนครับวันนี้ผมมีอะไรจะถาม
ว่าไงครับ
วันนี้ผมเป็นโปโป้หรือว่าผมเป็นพี่พาดครับ พี่พาดใช่ไหมพี่พาดไหม
พี่พาด
ผมเป็นอะไรนะครับ ครับ แป๊บนึง ด้านนี้บอกเป็นโปโป้ด้านนี้บอกเป็นพี่พาด พี่ลองมาตีกันนะครับ เป็นอาหมวย อันนั้นเป็นทุกวันอยู่แล้ว
ครับ อะไรนะครับ คิดว่าเป็นอะไร อยากเป็นอะไรอ่ะ
อยากเป็นอะไร อยากเป็นพี่พาดครับเพราะมันหล่อดี
โอเค
แอคไหมแอคไหมแอคไหม เฮ้ยเราต้องตั้งฉายาให้มอนมาแล้วทุกคน พี่ภูมิไหมพี่ภูมิ พี่ภูมิพี่ภูมิ พี่ภูมิ
ครับ
เอาพี่ภูมิไหมครับ พี่ภูมิพี่ภูมิดีกว่าพี่ภูมิพี่ภูมิกับพี่พาด อุ้ยพอสำเภาเหมือนกันด้วย
เอ้ยเออพอสำเภาเหมือนกันด้วย โอ้ย
พี่ภูมิไหมพี่ภูมิต่อไปนี้ไม่ใช่แอลมอนนะเป็นพี่ภูมินะครับทุกคน
เวอร์
ถ้าวันไหนมอนเราหล่อวันนี้ก็เป็นพี่ภูมินะครับ อะไรนะครับผม ครับผม
พอให้มีแฟนยัง นะครับ
ก็จริงๆก็อาจจะเป็นแฟนกันแล้วแต่ว่า <laughs> ผมยังพูดกันไม่จบผมยังพูดไม่จบผมยังพูดไม่จบ
น้อยมากนะคะที่โปรเกรสจะพูดอะไรแบบนี้
แป๊บนึง หมาย ถึงตอนในซีรีส์สิ
อ๋อ
อันนี้ผมร้อนครับพี่ <laughs> อะไรนะครับ เราคบกับปุณแล้ว ผมยังมีอะไรถามทุกคนมากเลยอะ ว่าทุกคนเจ็บคอกันไหมครับ
โอ้ยใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆ พี่ใจเย็นๆครับ
ถ้าทุกคนไม่เจ็บคอทุกคนร้องเพลงให้ผมฟังได้ไหมอะ
โอ้ย
อะไรนะครับ ค่อนข้างผมว่าผมรู้วันนี้ผมเป็นพี่พาดอยู่นะ
พี่พาดพี่พาด
รู้ผิดรู้ เป็นคนเป็นอะไรก็ได้เป็นคนดีก็พอครับ
ครับครับลาบูบู วันนี้พี่ๆเหนื่อยกันไหมครับเนี่ยดูไม่เหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อย เขาเหนื่อยที่ไหนล่ะ
พี่ๆเหนื่อยไหมครับวันนี้ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยใช่ไหม
แต่พรุ่งนี้วันจันทร์แล้วนะ โอ๊ยแต่ว่าวันนี้ตอน5 ทุ่มครับ EP 13ครับ
แต่แป๊บนึงถ้าทุกคนดู Love Sick กันแล้วเนี่ยทุกคนก็อย่าลืมไปทำงานพรุ่งนี้กันด้วยนะครับ
ครับ
ทุกคนอย่าโดดงานโดดเรียนกันนะครับ
เราก็พูดอะไรให้เขามีกำลังใจในการทำงานดิ
ไม่เพราะว่าคนที่จะโดดเรียนอ่ะต้องเป็นผมคนเดียว
เอ้า
พูดเล่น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  ไม่ได้ไม่ได้เราต้องตั้งใจเรียนนะครับ
เราก็พูดให้กำลังใจพี่เขาสิว่าให้พี่เขาได้มีแรงทำงาน
พี่เอาง่ายคือแบบพี่ๆที่อยู่ตรงนี้ก็แบบอาจจะแบบอยู่ในวัยทำงานกับวัยเรียนกันแต่ส่วนใหญ่ดูแบบจากหน้าก็น่าจะเป็นวัยเรียนนะครับ
สุดยอด สุดยอด
ก็ขอให้ทุกคนตั้งใจเรียนกันด้วยนะครับก็พรุ่งนี้ก็อย่าโดดเรียนกันนะครับ
วันนี้นะฮะใครดู Love Sick EP 13 ไม่ทันนะครับ ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าช่วยปั่นเทรนด้วยนะครับ สัญญานะฮะสัญญาไหมสัญญา เดี๋ยวผมไปช่วยปั่น เดี๋ยวผมไปช่วยปั่น
ผมบอกเลยผมปั่นทุกคืนถ้าคุณคนดูทวิตผมปั่นทุกครั้งนะ
เดี๋ยวผม หวานไหม
อยู่ที่ปั่นมากปั่นน้อย
หวานมาก หวานมาก หวานน้อยอะ
ไม่มาคือแบบตอนถ้าแบบผมแคปกันในซีรีส์ไง
พี่สาวครับ
อะไรนะ
พี่สาวครับ
พี่สาวครับ มามีครับ พี่สาวครับ พี่สาวครับ ครับอะไรนะครับ พี่สาวครับ ครับ อะไรนะครับ ทุกคนครับมีคนถามผมว่า
เล่น sticky คืออะไรอะครับ
EP Final ให้ทุกคนใส่ชุดอะไรกันมากันดี ทุกคนอยากใส่ชุดอะไรครับ
โอ้ Final EP ธีมอะไร
ตีบกางเกงน้ำเงินไหม
โอ้ย
คนที่กดไปได้ก็อุ้ย ไม่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าใครที่กดได้ก็อย่าอัพราคาบัตรกันนะครับผม
โอ้ย
ถูกต้องไหม
จริง
ผมรู้สึกว่าแบบเหมือนเห็นว่าแบบในทวิตคือแบบ เหมือนคนอัพราคาบัตรกันเป็นแบบเป็นหมื่นอะไรเงี้ยใช่ไหม ก็อย่าอัพราคาบัตรกันนะ
จริงๆจริงๆรู้ว่าแบบว่าแฟนคลับเราก็เป็นแบบวัยนักเรียนกัน จริง ๆ อยากให้แบบเข้าถึงได้ง่าย
เขาบอกว่าปลอบใจคนกดไม่ได้หน่อย
ปลอบใจคนกดไม่ได้
ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็อาจจะเจอกันงานหน้าหรือว่าเป็นอะไรอะ
ถึงจะไม่ใช่ Final EP แต่ก็มีโอกาสได้เจอพวกเราเหมือนเดิมครับ
อาจจะเป็น
แล้วเอาร้องไห้
งานอะไรดี
งานอะไรดี เอ้ย พูดถึงนี่ดีกว่า พูดถึงนี่ดีกว่า ปีใหม่ทุกคนไปไหนกัน ไปหาแอลวันโปเกตพี่รู้แล้วครับผมไปไหนกันนะ ยัง
สยามเซ็นเตอร์ใช่ไหม
ผมก็ไปเที่ยวด้วยกันนั่นแหละครับ ตามภาษา ใช่ไหมฮะ
คือผมยังไม่ได้ตกลงกันอะไรกันเลยนะครับ
คนโสดไม่เข้าใจเหรอครับ
ครับ งั้นผมก็น่าจะไม่เข้าใจครับผม <laughs> เอาเราไม่โสดในเรื่อง
อ่า หาแฟนให้พี่ด้วย
ถ้าด่านี่พี่ถีบเลยก็ได้นะครับผม <laughs> อะไรนะครับ อะไรนะครับ มามี อะไรนะครับ sorry
คริสต์มาสนี้อยากได้อะไรครับ ถ้าผมเป็นซานต้าพี่อยากได้อะไรอะ อยากได้ผมเหรอ
มอนพูดว่าอะไรนะครับทุกคน
อย่าบอกครับอย่าบอกอย่าบอก
ฮะ แต่ผมติดใจกับทรงผมวันนี้มากเลยอะ ไม่มอนบอกว่าเหมือนแมว ผมลงมาแบบอย่างเท่นึกว่าวูล์ฟเวอรีน ครับ ครับเหมือนทุกคนกำลังมีคำถามกับผมสองคนมากเลยครับ คุณทุกคนยกมือได้ไหมครับ
โอ้ย
ผมเห็นคนนี้ก่อน
ตอบไงหมดอ่ะ
พี่มีคำถามเลยไหมครับ ครับผมขอเสียงดังๆหนะครับ
ผมอยากทำ Q&A อะครับ
แป๊บนึง
ทำได้เลย
อะไรนะครับ
5 ลบ 2ได้เท่าไหร่
5 ลบ 2เท่าไหร่
ยิ้มแก้มคนข้างๆอะอยู่ไกลไปครับ
ก็ได้3 นะครับ
ลง TikTok หน่อย
อุ้ย มันก็ต้องอย่างนี้อยู่แล้ว
จะพยายามครับ ที่รักครับ ครับอะไรนะครับ อะไรนะครับ ลงที่รักครับอ๋อ
นี่เปล่าชีรักครับ เติร์ดเติร์ดเติร์ด
โอ้ย โอ้ยไม่รู้ว่าจะมีคนเห็นนะครับตอนนั้น
เฮ้ยผมเห็น ที่ไอ้น่ะที่รักครับอะเพลงอะเห็
ที่ถ่ายอะไรนะอันนั้นอะ
นโตโต้เต้น
ที่ละไม่หมายถึงว่าที่เราไปงานอันนั้นไงแล้วเราพี่อะถ่ายที่รักครับแล้วก็อันนี้ยื่นให้อะ แต่พี่ไม่คิดว่าจะมีคนถ่ายไง
หรอ
ลงเลย
ลงอะไรเหรอครับ
ลงได้ลงได้ไหมเดี๋ยวผมกลับไปดูแป๊บหนึ่ง
เขาบอกลงคลิปได้ไหม
ลงคลิปได้ไหม
ได้ไหม
เดี๋ยวผมไปถ่ายดูให้ลงเอ้ยถ่ายลงให้ดู
อย่าหมุนไม้เดี๋ยวอย่าหมุนไม้ ฮะ
รอดูครับรอดู ในเอกครับวันนี้
ครับผม อะไรนะครับ
มอนจะมาไลฟ์ไหมเดี๋ยวดูก่อนฮะ
อยากได้นะครับ
ใช่
มีคนบอกว่าอยากเล่นมุกกับผมนะครับครับผม
อ้าว เขากลับมาแล้วฮะ เขามาทวงคืนบัลลังก์คืน อ้าว
ฮะ อะไรแล้วนึงมันยังไม่จบ
อ๋อ อันนี้คุณครูแจกโทรศัพท์ครับ
พี่ๆถ่ายรูปกับผมไหมครับ มา
อุ้ย อ้าวจริงเหรอ
ครับผม
อะไรเพื่อน
ยังไม่เห็นหน้าพี่เลยเอาโทรศัพท์ผมไปถ่ายเลยพี่
มองกล้องมันครับมองกล้องมัน
ครับผม ผมถือไม่ได้อะ เปิด AirDrop เลยเดี๋ยวผมส่งให้
ม่อนเชนถาม
ว่าไงครับ
ครับผม
อ๋อนั่งรวมเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ผมว่า
อ๋อ ทุกคนแอคดีๆนะครับ ทุกคนนะครับตอนนี้ก็
ผมไม่ได้เอาโทรศัพท์มาชอบท่า
จะให้น้องพาเสนอนะครับ ตอนนี้ขอความสงบนะครับตอนนี้ก็ต้อง บอกลาทุกคนกันแล้วนะครับ คีบคู่นะครับคีบคู่
คีบคู่นะครับคีบคู่ครับ
ขอโทษครับขอโทษครับ
กาย
ฮะ
เชน ตอนนี้ก็ถึงเวลาเป็นมงคลแล้วนะครับ
ตอนนี้
ก็ต้องขออนุญาตกล่าวขอบคุณทุกคนนะครับ
เก่าคำอำลา
เดี๋ยวเราพูดพร้อมกัน3 2 1
อ่ะ
3 2 1
2 1
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ครับหนูชื่อดอล
คร
ั
ลี่
บ
ับ
หนูเป็นมีโรคประจำตัวเป็นโรค
ความจำสั้น
สมาธิสั้น
อันนี้ด่า
ความจำสั้นก็ทุกคนครับคนนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ทุกคนมากๆครับ
วันนี้ก็ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทางโรบินสันพระราม 9นะครับขอบคุณแบรนด์บัคออฟแล้วก็
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับทุกคนที่แบบ
สุดท้ายนี้ขอบคุณพี่ๆแฟนๆทุกคนนะคร
ขอบคุณมากครับ
ที่มาเยี่ยมเรานะครับผม
ับ ขอบคุณพี่ๆสื่อด้วยนะครับสื่อมวลชน
ฮะ บ๊ายบายครับผม
ครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
เจอกันงานหน้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดี
ครับผมบ๊าย
ครับบ๊ายบาย
ครับ
บายครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ไว้เจอกันครับทุกคน
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ
ไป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 แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เจอ Final EP นะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไปแล้วไปแล้ว
ครับเจอกันงานหน้าครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
กลับดีๆครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ